สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวแม่โบค่ะ วันนี้โบจะชวนมาทำเมนูข้าวต้มหมูสับทรงเครื่อง แบบทำทานเองที่บ้านง่ายๆค่ะ สูตรนี้รสชาติกลมกล่อมหอมกลิ่นกระเทียมเจียว ทำเป็นอาหารเช้าสดร้อนๆคล่องคอดีมากเลยค่ะ ส่วนผสมก็มีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวโบจะทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะมาเจียวกระเทียมเจียวกันก่อนค่ะ ให้เราตั้งกระทะเปิดไฟอ่อน ใส่น้ำมันพืชลงไปพอประมาณค่ะ จากนั้นใส่กระเทียมสับลงไปประมาณ 5 ช้อนโต๊ะ ตัวกระเทียมสับเนี่ยแนะนำให้แกะเปลือกออกก่อนนะคะ เวลาที่เราทานกับข้าวต้มแล้วเนี่ยมันจะได้ไม่ติดคอค่ะ เจียวไปจนกระทั่งกระเทียมเหลืองกรอบดีแบบนี้ก็ตักขึ้นพักไว้ก่อนค่ะ ส่วนตัวน้ำมันก็รินทิ้งไปเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็ใส่หมูสับลงไปรวนค่ะ ใช้หมูสับประมาณ 400 กรัม ตัวหมูสับเนี่ยจะมีน้ำมันอยู่เยอะนะคะ เราก็ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้ข้าวต้มของเราเนี่ยมันแล้วก็เลี่ยนเกินไปค่ะ ผัดไปสักพักหนึ่งน้ำมันก็จะออกจากเนื้อหมูเองนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ทานหมูก็จะเปลี่ยนเป็นไก่หรือว่าเป็นกุ้งแทนก็ได้ค่ะ พอเนื้อหมูสุกดีแล้วเราก็จะใส่เห็ดหอมแห้งแช่น้ำลงไปค่ะ ใช้ทั้งหมด 60 กรัม ตัวเห็ดหอมแห้งแช่น้ำเนี่ยก็นำมาหั่นเป็นเต๋าเล็กนะคะ นำมาผัดรวมกันกับเนื้อหมูค่ะ ผัดไปจนกระทั่งเห็ดหอมเนี่ยสุกดีนะคะ จากนั้นเราก็จะมาปรุงรสกันเลยค่ะ เราก็จะปรุงรสด้วยพริกไทยป่นประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ หรือว่ากะเอาก็ได้นะคะ ตามชอบ ใส่น้ำปลาลงไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ถ้าใครชอบรสหวานก็สามารถใส่น้ำตาลเพิ่มได้นะคะ จากนั้นก็ผัดให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอน้ำปลากับซีอิ๊วขาวโดนความร้อนแล้วเนี่ยจะมีกลิ่นหอมขึ้นมามากๆเลยนะคะ เราก็ผัดไปจนกระทั่งเริ่มมีกลิ่นหอมขึ้นมาแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็พักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำซุปกันค่ะ ให้เราตั้งหม้อเปิดไฟกลาง ใส่น้ำลงไปประมาณ 2 ลิตรครึ่งค่ะ ใส่รากผักชีบุบลงไปประมาณ 2 รากค่ะ ตามด้วยน้ำตาลกรวดครึ่งช้อนโต๊ะ หรือจะใช้น้ำตาลทรายแทนก็ได้ ใช้เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ใส่ซุปก้อนลงไป 1 ก้อนค่ะ ถ้าใครไม่มีซุปก้อนก็สามารถใช้เป็นผงปรุงรสหมูแทนได้นะคะ คนให้น้ำตาลแล้วก็ซุปก้อนละลายดีค่ะ พอน้ำตาลละลายดีแล้วเราก็จะใส่เนื้อหมูที่เราผัดรวนเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปในขั้นตอนนี้อย่าเพิ่งคนค่ะ ถ้าเราคนตัวน้ำซุปก็จะขุ่นนะคะ ให้เราค่อยๆช้อนฟองออกค่ะในขณะที่น้ำกำลังเดือดขึ้นมาแบบนี้นะคะ ตัวข้าวต้มของเราก็จะได้ออกมาหน้าตาน่าทานค่ะ พอเราช้อนฟองออกดีแล้ว น้ำก็เดือดดีแล้ว เราก็จะใส่ข้าวสวยลงไป 600 กรัม ข้าวสวยเนี่ยโบหุงจากข้าวสาร 2 ถ้วยนะคะ หุงธรรมดาปกติเลย แล้วก็นำมาใช้ได้เลยนะคะ ใส่ข้าวสวยลงไปแล้วก็รอให้น้ำเดือดดีค่ะ ก่อนที่เราจะปรุงรสเนี่ยเราก็ชิมรสดูก่อนนะคะว่ารสชาติเนี่ยอ่อนจางประมาณไหน แล้วเราก็ปรุงรสได้ตามชอบเลยค่ะ ส่วนตัวโบจะใส่น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวอีก 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าใครชอบหวานมากกว่านี้ก็สามารถเติมน้ำตาลเพิ่มได้นะคะ เราจะต้มไปจนกระทั่งข้าวเนี่ยเริ่มสุกบานขึ้นมาตามที่เราชอบเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ผักชีลงไปปิดท้าย เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับวิธีทำข้าวต้มหมูสับทรงเครื่อง จากนี้ก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ สดร้อนๆช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้เนี่ยเข้ากันดีมากๆเลยนะคะ เมนูนี้ทำทานได้ทั้งครอบครัวค่ะ ทำง่ายแล้วก็อิ่มท้องมีประโยชน์ด้วยค่ะ ถ้าใครชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวแม่โบด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ